Hi, this is Before thirty Podcast, knowing yourself a little more.
เล่าให้ฟังก่อน สามสิบ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับก่อน สามสิบ Podcast ผมดีน
ผมยศครับ
ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เราจะเอาเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ได้มาจากการอ่านหนังสือ ได้มาจากบทความ หรือว่าได้มาจากประสบการณ์ของพวกเราเองนะครับ เอามาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ น่าจะรู้ก่อนอายุ สามสิบ นะครับ
แล้ววันนี้นี่เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันดีอะครับ
โหผมว่าช่วงนี้นะครับ ก็จริงๆเห็นอยู่นะครับ ว่าหลายๆคนเนี่ยกำลัง in love เลยครับ คุณยศก็น่าจะ in love ด้วยป่ะครับ
อ๋อครับใช่ครับดินด้วยปะครับ
อ๋อใช่เลยครับ
ครับผม
ครับ ครับ ก็เลยคิดว่าวันนี้ผมจะเอาเป็นสิ่งหนึ่งนะครับ ที่ผมจำมาได้นะครับ จากตัว class Human Relation นะครับ ตอนที่ผมเรียนป.ตรีเนี่ย เป็นวิชาเลือกนะครับ ก็เป็นวิชาของคณะจิตวิทยานะครับ บอกตรงๆว่าเป็นสิ่ง
ทำไมถึงเลือกวิชาเนี้ย
อ๋อ คือ
<laughs>
คือเอาตรงๆเลยครับว่ามีคนแนะนำครับว่าเป็นวิชาที่เอาไว้หาแฟนครับ
อ๋อครับผม
ครับ ผมก็เลย โอ้โห ไม่ ไม่ต้องคิดเลยครับ แบบตัดสินใจลงเลยครับ แต่พอไปถึงปรากฏว่ามีแต่ผู้ชายครับ
<laughs>
คงจะได้ยินคำแนะนำมาจากคนเดียวกันนะครับ สุดท้ายก็เลยไม่มีใครหาแฟนได้ครับ แต่ว่าถึงจะหาแฟนไม่ได้นะครับ แต่วิชาเนี้ยก็ทำให้ผมจำเรื่องความรักหกรูปแบบได้ครับ คือเป็นเรื่องเดียวเลยนะครับที่ผมจำได้ครับ เรื่องความรักหกรูปแบบเนี้ยมันก็เป็นเนื้อหาที่มาจากนักสังคมวิทยา แล้วก็นักเคลื่อนไหวทางสังคมชื่อว่าจอห์นอลันลีนะครับ คือเขาก็พยายามที่จะแบ่งความรักของคนเราเนี่ยครับออกมาเป็นหกรูปแบบใหญ่ๆนะครับ โดยที่แต่ละแบบเนี่ยก็มีความแตกต่าง
อืม
มีลักษณะของตัวเองนะครับ ก็อยากจะให้เข้าใจกันก่อนว่า คือความรักแต่ละแบบเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็คือคนเราคนหนึ่งเนี่ยครับ ก็อาจจะมีลักษณะของความรักได้หลายรูปแบบนะครับ ในคนคนเดียว
อืม
เพียงแต่ว่ามันอาจจะมีลักษณะของความรักบางรูปแบบนะครับ ที่มันเด่นชัดออกมาจากรูปแบบอื่นครับ
ครับ
ก็โอเคเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าจะมีรูปแบบอะไรบ้างนะครับ
อืม
แบบแรกนะครับชื่อว่า Eros ครับ Eros เนี่ยก็คือเป็นความรักโรแมนติกนะครับ ความรักแบบเสน่หานะครับ เป็นรักแรกพบ เป็นรักที่เหมือนกับรักของหนุ่มสาวทั่วไปนะครับ ความรักที่เกิดขึ้นแบบทันทีทันใดนะครับ คืออารมณ์แบบให้ให้นึกถึงเพลงรักไม่ต้องการเวลานะครับ ลมหายใจเหมือนหยุดไปในห้วงนาทีนี้นะครับ คือคนที่มีความรักประเภทนี้ก็จะไม่ค่อยได้คาดการณ์นะครับ ถึงอุปสรรคในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ว่าจะมีอารมณ์ที่มันพุ่งขึ้นแล้วก็ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ทำให้หลายๆครั้งเนี่ยความสัมพันธ์ ความรักประเภทนี้ Eros เนี่ยก็มักจะเกิดขึ้นในระยะเวลาแค่สั้นๆนะครับ แล้วก็บางทีก็จะค่อนข้างที่จะจืดจางลงไปด้วยความรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความรักประเภทนี้ก็เลยต้องตามหาความรักครั้งใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม
แบบที่สองครับชื่อว่าแบบ Storge ครับ S T O R G E นะครับ
ครับ
Storge เป็นความรักที่พัฒนามาจากความสัมพันธ์ของการเป็นเพื่อนครับ คือจากความสัมพันธ์เพื่อนเนี่ยกลายเป็นคนรักนะครับ โดยที่ คู่รักที่มีความรักประเภทนี้ก็มักจะเริ่มจากการที่มีมิตรภาพที่ดีนะครับของทั้งสองคน แล้วไอ้ตัวมิตรภาพเนี้ยมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นมานะครับ กลายเป็นความรู้สึกใกล้ชิดทางจิตใจนะครับ กลายเป็นความไว้วางใจ กลายเป็นความผูกพันนะครับที่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
คือความรักประเภทนี้มันก็จะแตกต่างจากแบบแรกนะครับ คือไม่ค่อยมีความตื่นเต้น ไม่มีความเร่าร้อนนะครับ แต่เป็นความรักที่มีความคงทนนะครับ แล้วก็เป็นความรักที่ดีต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวนะครับ
ครับ
แบบที่สามครับ ชื่อว่าแบบลูดัสครับ เป็นความรักที่เหมือนการเล่นเกมครับ คนที่มีความรักประเภทนี้ก็นึกอยู่เสมอว่าการการมีความรักก็คือการเอาชนะ ใจอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ คือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยให้ลองนึกถึงพระเอกในละครไทยนะครับ พวกที่เป็นพระเอกแนวเจ้าชู้นะครับ ชอบหาคู่แบบหลายๆคนพร้อมกันนะครับ เล่นสนุกกับความรักนะครับ ต้องการแค่ความสัมพันธ์ระยะสั้น ไม่ได้ต้องการการผูกมัดนะครับ
อืม
เพลงหนึ่งที่เป็นตัวแทนที่ดีมากเลยสำหรับความรักประเภทนี้ก็คือเพลงรักสนุกนั่นเองนะครับ
ครับ
เพราะเธอสนุกแต่ไม่อยากผูกพันอะไรอย่างนั้นนะครับ
อืม
ต่อมาครับประเภทที่สี่ชื่อว่า Pragma ครับ คือเป็นความรักที่ค่อนข้างใช้สมองนะครับ ใช้เหตุผล ใช้ตรรกะนะครับ คนที่มีความรักประเภทนี้ก็จะเลือกคู่ครองนะครับ โดยพิจารณาจากปัจจัยต่างๆ ตัวอย่างเช่น
อืม
ดูเรื่องฐานะทางครอบครัว ดูเรื่องหน้าที่การงาน ลักษณะนิสัยของพ่อแม่อีกฝ่ายนะครับ แล้วก็ดูไลฟ์สไตล์นะครับว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่านะครับ คือพูดสั้นๆได้เลยว่าใช้ความรู้สึกน้อยกว่าใช้เหตุผลนะครับ
อื มเอ๊ะแบบที่สี่นี่มันเหมือนคล้ายๆเวลาเอ่อพวกเราเคยดูหนังพวกจักรจักรวงศ์วงศ์สมัยก่อนปะครับ ที่แบบพ่อแม่กษัตริย์เขาจะเลือกคู่ครองให้แบบลูกชายแต่งงานกับเจ้าเมืองนู้นเจ้าเมืองนี้อะไรประมาณเนี้ยครับเลือกจากฐานะต่างๆอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ แต่ว่าอันเนี้ยคือไม่ใช่พ่อแม่เลือกนะครับ แต่เป็นคนที่มีความรักเนี่ยเลือกเองเลยครับ
อืม อ๋อครับ
จริงๆเขาบอกว่าก็ใช้ความรู้สึกอยู่บ้างครับ แต่ว่าคือใช้ความรู้สึกเนี่ยน้อยกว่าใช้สมองนะครับ ก็คงจะเป็นคนที่ชอบคิด เป็นพวกคิดมากนั่นเองครับ
อืม
แบบที่ห้าครับ ชื่อว่าแบบมาเนียครับ ความบ้าคลั่งนะครับ ความลุ่มหลง คนที่มีความรักประเภทนี้คิดว่าความรักคือการครอบครองนะครับ เขาบอกว่าให้นึกถึงนางร้ายในละครไทยครับ นางร้ายในละครไทยเนี่ยก็มักจะเป็นคนที่หมกมุ่นอยู่กับพระเอกนะครับ หมกมุ่นอยู่กับความรัก ต้องการครอบครองตัวพระเอกครับ ต้องการให้อีกฝ่ายเนี่ยแสดงออกนะครับ ทางความรักกลับมาหาตัวเองเนี่ยตลอดเวลาเลย พฤติกรรมที่เด่นชัดมากเลยสำหรับคนที่มีความรักประเภทนี้ก็เช่น คอยตามเช็คอยู่ตลอดนะครับ ว่าอีกฝ่ายเนี่ยอยู่ที่ไหน ต้องไลน์ไปถาม ต้องโทรไปถามนะครับ ว่าอีกฝ่ายเนี่ยทำอะไร อยู่กับใคร มีความหึงหวง มีความอิจฉาริษยานะครับ ถ้าอีกฝ่ายเนี่ยอยู่กับคนอื่น
ครับ
ซึ่ง คนกลุ่มนี้เขาบอกเลยว่าจริงๆจะมีความผิดหวังสูงมากนะครับ คืออาจจะมีอาการผิดหวังจนนำไปสู่ความเศร้าโศกได้อย่างรุนแรงเลยนะครับ ถ้าเป็นมากๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่าได้ครับ
ครับ
ส่วนความรักประเภทสุดท้ายครับ ชื่อว่าอากาเป้ครับ คนที่มีความรักประเภทนี้คือมองความรักว่ามันคือการเสียสละครับ คือการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนนะครับ unconditional love ครับ ให้นึกถึงเพื่อนนางเอกนะครับในละครไทย
ครับ
เพื่อนนางเอกก็คือผู้ชาย จะเป็นคนที่ชอบนางเอกนะครับ เป็นคนที่คอยดูแล เป็นคนที่ให้ความรัก เป็นคนที่ให้ความห่วงใยนะครับ รักนางเอกในตัวตนที่นางเอกเป็นนะครับ คือไม่ว่าไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นยังไงเนี่ย คนคนนี้ก็สามารถที่จะรับเขาได้นะครับ
อืมอืม
ความรักประเภทนี้เอาจริงๆผมฟังแล้วก็ นึกไปถึง พ่อแม่นะครับ เป็นความรักที่พ่อแม่มีให้ลูกนั่นเอง ก็อาจจะอาจจะเปรียบได้อย่างนั้นด้วยเหมือนกัน
อืม
ครับ ทีเนี้ยคำถามก็คือว่าจริงๆแล้วถ้าเราอยากรู้ครับว่าตัวเองเนี่ยมีความรักประเภทไหนที่โดดเด่นออกมาที่สุดเนี่ย ก็สามารถทำแบบทดสอบดูได้ครับ คล้ายๆแบบทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ เลยครับ ก็คือมีคำถามเป็นสถานการณ์ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกตอบครับว่าถ้าเราอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเนี่ย เราจะแสดงออกมายังไง ซึ่งมันก็จะสะท้อน รูปแบบความรักที่เรามีอยู่ในตัว ในแบบที่เด่นที่สุดเนี่ยออกมานะครับ แล้วก็คือพอเรารวมคะแนนดูอะไอคะแนนที่เราได้สูงสุดก็จะเป็นรูปแบบความรักที่เรามีแนวโน้มว่าจะเป็นมากสุดครับ
ครับ ครับเอ๊ะแล้วดีนเคยทำบ้างปะครับ แบบทดสอบที่ว่าเนี่ยครับ
ก็จริงๆผมเคยทำอยู่สองครั้งครับ คือครั้งแรกก็ตั้งแต่อยู่มหาลัยเลยครับว่าตอนที่ผมเรียนไอวิชา Human Relation ที่เกริ่นไปตอนแรกเนี่ยแหละครับ เขาก็มีแบบทดสอบให้ทำในคลาสเลยนะครับ ก็ คือตกใจอยู่เหมือนกันนะครับ ว่าผมได้ประเภทแมเนียครับ คือเป็นพวก คลั่งไคล้ในความรักนะครับ เป็นพวกลุ่มหลงครับ
อืม
มองความรักว่าเป็นการครอบครอง
บ้าผู้หญิงนี่เองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็คิดอยู่ครับว่าสมัยนั้น
โอ้โห
จะกำลังมองหาสาวๆในห้องอยู่ครับ เพราะว่าเขาบอกมานะครับว่าสาวเยอะ
อ๋อครับอ่ะแล้วหลังจากนั้นนะครับได้ทำลองทำใหม่ดูไหมครับ
ครับ ครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็พอโตขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ ก็ลองทำครั้งที่สองครับ คราวนี้ได้เป็น Eros ครับ
อืม
Eros ก็คือรูปแบบแรกนะครับ ความรักที่เป็นเชิงโรแมนติกนะครับ เชิงเสน่หานะครับ รักแรกพบ ก็ ก็เข้าใจว่าช่วงนั้นอาจจะ ดูหนังโรแมนติกเยอะครับ ส่วนจริงๆไอ้ที่ผมรู้สึกว่าตลกดีก็คือทั้งสองครั้งเนี่ย คือผมได้ รูปแบบความรักแบบอากาเป้เนี่ยต่ำที่สุดเลยนะครับ คือเป็นคนไม่ค่อยเสียสละนั่นเอง แล้วตัวคุณยศล่ะครับ เห็นว่าเปลี่ยนแฟนทุกเดือนเลยป่ะครับ ผมเดาว่าน่าจะได้เป็นลูดัสหรือเปล่าครับ
โอ้โหไม่ไม่ขนาดนั้นครับไม่ขนาดนั้น
อ๋อ อ๋อครับ
ครับผม <chuckles>
แล้วเป็นไงครับทำออกมาได้เป็นแบบไหนครับ
ก็ อืมก็เอ่อ เมื่อก่อนนะครับ ก็ผมเคยทำนะแต่ว่าจำไม่ได้แล้วครับได้ได้ได้อะไรก็เลยลองมาทำล่าสุดก่อนมาอัดพอดแคสต์นี้กับดีนะนะครับ ก็ได้แบบที่หกครับอากาเป้อะครับ ก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันเลยนะว่าผมจะได้อันเนี้ยครับ <chuckles> มันดูดีเกินไป
โอ้โห
ให้เรียกง่ายๆคือมันเหมือนเป็นความรักแบบหล่อๆเลยใช่ไหมครับแบบนี้ <chuckles> แบบที่หก
ใช่ครับผมโอ้เป็นตัวหล่อเลยครับ
อืม คือแต่พออ่านดูแล้วจริงๆก็เหมือนจะไม่ตรงกับผมนะก็จริงๆแล้ว ก่อนทำเนี่ยคิดว่าน่าจะได้แบบที่สองครับก็คือคบกันแบบ ชิลๆสนิทสนิทกันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับคือเริ่มจากความไม่จริงจังเป็นเพื่อนกันก่อน ค่อยๆสร้างความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับปรึกษากันได้ทุกเรื่องเพราะว่าผมน่าจะเริ่มมาจากแบบนั้นนะ ปกติเวลาคบใครอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดว่า เออมันอาจจะมี bias ตอนที่ผมทำแบบทดสอบก็ได้ที่ทำได้แบบหกอะครับผม อืม
โอ้อย่างนั้นผมว่าคุณยศต้องลองทำใหม่ครับเพราะผมยังคิดว่า
เออใช่ไหม
น่าจะมีความเป็นลูดัสอยู่บ้างนะครับ
อืม
อ๋อ
<laughs> ยังไงก็กลับมาครับลูดัส
ครับแล้วอย่างนี้คือคุณยศ เองเนี่ยคือมองว่าถ้าเมื่อกี้เห็นคุณยศพูดถึง แบบที่สองใช่ไหมครับแบบที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ในระยะยาวคือผมอยากจะถามคุณยศว่าคือตัวคุณยศเนี่ยคิดว่าความรักแบบไหนที่มันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยยั่งยืนที่สุดครับใช่แบบที่สองหรือเปล่าครับ
อืมใช่ อืม อืมใช่ใช่ครับเห็นเห็นด้วยเลยครับแบบที่สองเนี่ยแหละเพราะว่าเอ่อ ง่ายๆเลยผมผมว่ามันเป็นความรักที่แบบกว่าจะคบกันเป็นแฟนกันเงี้ยมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะแล้วก็แบบไม่ได้เอ่อคาดหวังมาก่อนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยคือเราค่อยๆรู้จักกันเรียนรู้กันไปอะไรแบบเนี้ยครับ ซึ่งเอ่อทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะคงความสัมพันธ์ได้นานที่สุดแล้วล่ะ ว่าเราศึกษากันมามากพอกว่าความรักแบบอื่นๆนะครับจริงๆก็ เอ่อตัวอย่างจากเพื่อนหลายๆคนทั้งตั้งแต่เด็กจนโตก็เป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าคบกันจากการเป็นเพื่อนสนิทก่อนเป็นแฟนอย่างเงี้ยก็บางคนก็แต่งงานกันไปด้วยแล้วอะครับ ก็ถือว่าเป็นเอ่อความรักที่ ดินจะแนะนำให้คนอื่นดีหรือเปล่าครับแบบนี้ <chuckles> เริ่มจากการหาจากเพื่อนอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อ
<chuckles>
ครับครับเห็นเห็นด้วยครับคือจริงๆผมเองก็รู้สึกว่า
อืม
ผมผมก็คิดว่าจริงๆตัวผมเองเนี่ยก็ก็น่าจะได้แบบที่สองนะครับก็ถ้าทำใหม่คิดว่าก็คงจะได้แบบสตอสเนี่ยแหละครับแบบเป็นเพื่อนกันแล้วก็พัฒนาเป็นเป็นแฟนเพราะว่าคือ
อืม อืม
อย่างที่คุณยศว่านะครับว่าก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าจะใช้ชีวิตกับใครจริงๆเนี่ยคือถ้าเราเราไหนไหนไหนพอดแคสต์นี้ก็เป็นพอดแคสต์ก่อนสามสิบนะครับเราก็คงจะเริ่มคิดเรื่องการแต่งงานกันบ้างแล้ว
ครับ
คือผมก็เลยคิดว่าจริงๆเนี่ย การที่เราคบกับใครเนี่ยก็ควรจะดูกันไปยาวๆนะครับควรจะเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันนะครับแล้วก็มันมีมันมีสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่ามันสำคัญมากก็คือบางทีเนี่ยเราอาจจะตกหลุมรักด้วยการเป็นความรักรูปแบบแรกนะครับแบบอีรอสแบบโรแมนติกทั่วไปแต่ถ้าเราจะมองว่าเราจะอยู่กับใครได้ยาวๆเนี่ย
อืม
มันน่าจะเป็นเรื่องความผูกพันมากกว่าครับ
อืมอืมเห็นด้วยนะ
ครับก็คือความรักที่เป็นความรักรูปแบบโรแมนติกเนี่ยมันก็จะค่อยๆเปลี่ยน ให้มันกลายเป็นความผูกพันในระยะยาวครับซึ่งเขาบอกมาว่าไอความผูกพันประเภทเนี้ยมันมีพลังมหาศาลมากเลยครับที่จะทำให้เรา อยู่กับคู่ของเราเนี่ยรอดครับ
ครับผมเอ๊ะแล้วถ้าเอ่อมามองอีกมุมหนึ่งอะครับดีนว่าความรักแบบไหนในหกรูปแบบเนี้ยครับที่น่าจะ มีโอกาสประสบความสำเร็จเนี่ยน้อยสุดละ
อืมคือผมว่าจริงๆถ้าตามนิยามเลยมันก็ค่อนข้างชัดนะครับว่าลูดัสเนี่ยก็คือเป็นรูปแบบที่เขาไม่ได้ต้องการความสัมพันธ์ในระยะยาวครับก็คือพูดง่ายๆว่าเขาเหมือนเล่นเกมอะครับแล้วนึกออกใช่ไหมครับว่าพอเวลาเราเล่นเกมเนี่ยเราก็ตื่นเต้นนะครับเราก็อยากชนะนะครับเราก็มี
อืม อืมอืม ครับ
อารมณ์ร่วมมากเลยครับ แต่
อืม
พอเราชนะปุ๊บเชื่อเลยครับว่าอีกประมาณแค่ชั่วโมงหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงครับเราก็ลืมเรื่องเกมนั้นไปแล้ว
อืมอืม เอ๊ะฟังดูเหมือนกับจะมีฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนเอ่ออยากจะเล่นเกมได้ประโยชน์อยู่ฝ่ายเดียวเลยนะครับเนาะแบบเนี้ย
ครับ ครับคือไอ้คนที่ชนะเกมไปเนี่ยสุดท้ายเขากับเขาก็ไม่สนใจอีกฝ่ายแล้วครับเขาก็เขาก็แค่โอเค
เออ ใช่ครับ
mission complete แล้วเขาสนุกแล้วแล้วเขาก็เลิกเลิกรากันไปมันก็เลยไม่ประสบความสำเร็จนะครับในความคิดผม
อืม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 
แต่คุณยศคิดเหมือนผมไหมว่าจริงๆคือความรักประเภทมาเนียเนี่ยก็น่าจะ ประสบความสำเร็จน้อยเหมือนกัน ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ครับก็ถ้าดูจากที่ดีนเอ่อได้อธิบายไปข้างต้นอะนะครับผมว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเกิดจากความไม่เชื่อใจกันก็ได้นะครับที่ เอ่อความรักแบบเนี้ยครับจะมีโอกาสไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็วิธีแก้ก็น่าจะเอ่อมานั่งดูหรือว่ามานั่งคิดกันดูดีกว่านะครับทั้งสองฝ่ายเลยก็ได้ครับว่าเออทำไมเราถึงไม่เชื่อใจกันนะทำไมเราถึงระแวงกันและหาทางแก้ดีกว่าครับผม อืมก็อาจจะประสบความสำเร็จมากขึ้นอาจจะมีโอกาสมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เป็นไปได้ก็คือจริงๆแล้วอ่ะคนที่มีความรักแบบเนี้ยครับอาจจะเป็นคนที่เอ่อค่อนข้างจะ เอ่อ dependent ก็ได้ครับก็คือต้องอยู่กับสังคมต้องมีเพื่อนคุยตลอดเวลาก็คือเป็นพวกขี้เหงาอะครับพอมีแฟนก็เลยค่อนข้างจะติดแฟนก็ถ้าเป็นประเภทเนี้ยนะครับถ้ารู้ตัวเองก็เริ่มหาสิ่งที่แบบ เราชอบสนใจหรือว่าเป็น แหล่งยึดเหนี่ยวทางใจอย่างอื่นด้วยก็ได้อะครับ จะได้ไม่ต้องแบบไปเหมือนกับไปอยู่กับเขาตลอดเวลาอะไรประมาณเนี้ยครับผม
คือลองหาอะไรให้ตัวเองชอบทำดูนะครับ จะได้
อืม
เลิกเป็นคนขี้เหงา
ใช่ครับผม
<laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็สรุปก็คือผมคิดว่าการที่เราเข้าใจความรักแต่ละแบบเนี่ย มันก็ทำให้เราเข้าใจตัวเอง แล้วก็เข้าใจผู้อื่นมากขึ้นนะครับ
อืม
คือผมว่าก็ก็อยากจะย้ำอีกรอบนึงว่าจริงๆเนี่ยมันความรักแต่ละแบบเนี่ยมันก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ เราเข้าใจผู้อื่นนะครับว่าโอเคเขามีความรักแบบนี้เขามีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับ ผมว่ามันก็จะช่วยให้เราเนี่ยจัดการความสัมพันธ์เรื่องความรักเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับเป้าหมายก็คือให้เรามีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนครับ
ครับ อืม ครับแล้วเพื่อนๆนี่ชาว Millennial นี่ติดตามฟังพอดแคสต์เราได้ทางไหนบ้างนะครับ
ก็ตอนนี้จะมีทาง YouTube นะครับ มีทาง Spotify มี Google Podcast นะครับ มี SoundCloud แล้วก็มี
อืม
Podbean นะครับ เราก็จะ
ครับ
Publish เนี่ยทุกวันเสาร์ตอน เก้าโมงเช้านะครับ
อืม ครับ
ครับ แล้วก็ถ้าใครชอบก็อย่าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ไว้นะครับ เราก็จะมีเรื่องราวดีมาแชร์ให้เพื่อนๆชาว
ครับ
Millennial เนี่ยฟังกันทุกสัปดาห์นะครับ
ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็เอ่อพวกเราก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ